สำนักงานใหญ่ของบริษัท LINE ในประเทศญี่ปุ่นถูกแฮ็กข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์นะคะ คาดมีข้อมูลผู้ใช้งานรั่วไหลประมาณ 44,000 ราย ในส่วนของผู้ใช้งานชาวไต้หวันที่รับผลกระทบมีประมาณ 100 ราย โดยข้อมูลหลักๆที่รั่วไหลประกอบด้วยเบอร์โทรศัพท์ อีเมล และ LINE ID ทั้งนี้มีผู้ใช้งาน LINE จำนวนไม่น้อย ที่นิยมโพสต์และบันทึกข้อมูลส่วนตัวภาพถ่ายและคลิปวิดีโอ ไว้บนห้องแชทของ LINE เพื่อสะดวกในการใช้งาน ซึ่งสำนักงานของ LINE ในไต้หวันออกมาย้ำว่าครั้งนี้ไม่มีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการบันทึกการสนทนาในห้องแชทและข้อมูลทางการเงินรั่วไหลแต่อย่างใด และได้แจ้งปัญหาที่เกิดขึ้นให้กับกระทรวงดิจิทัลไต้หวันรับทราบแล้ว โดยทางสำนักงานบริหารอุตสาหกรรมดิจิทัลกระทรวงดิจิทัลไต้หวันก็ได้แจ้งไปยังผู้ประกอบการให้เสนอแผนการชดเชยความเสียหายให้กับผู้ใช้งานชาวไต้หวัน ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญก็แนะนำว่าควรหลีกเลี่ยงการบันทึกหรืออัปโหลดข้อมูลสำคัญและภาพถ่ายส่วนบุคคลไว้บนซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมด้านการสื่อสารเพื่อป้องกันไม่ให้แฮกเกอร์สามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้โดยง่ายมณพรชัยวุฒิทีมข่าว RTI ภาคภาษาไทยรายงาน